ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่19ตามรอยสารพิษ โรแลนด์ให้ฉันเอานี่มาให้เธอแม็กกี้ได้ยินว่าหมอนั่นส่งสายสืบของเราบางคนประจำการที่โรงพยาบาลนั้นตลอด24มาร์คส่งเครื่องแฟลชไดรฟ์ให้แม็กกี้ที่แวะมาหาที่บ้านช่วงเย็น ฉันเพิ่งรู้ว่าโรแลนด์รับสายข่าวชาวไทยด้วย ได้ยินว่ามันยืมตัวมาจากบ้านลอสันสงสัยคาคงไปแนะนำละมั้งชื่อคมศักดิ์คุณลองไปติดต่อดูเผื่อว่าเจนิต้ามีความเคลื่อนไหวอะไร ที่จริงผมอยากให้ตัวเองคิดผิดนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆท่าทางก็น่ารักฉลาดแล้วก็น่าจะเป็นบุคลากรสำคัญของโลกเราในอนาคต ทำท่าเหมือนจะใจดีนะคะเอาเถอะถ้าไม่เกี่ยวอะไรก็แล้วไปเราก็แค่เสียค่าใช้จ่ายไปฟรีๆดีกว่ามีเรื่องให้ตามแก้ แม็กกี้ตอบก่อนจะขอตัวกลับหล่อนโบกมือให้เอวาน่าเมื่อเดินออกมาจากบ้านหลังใหญ่ของพลอแกรนในเวลาต่อมา มาร์คมองตามหล่อนจนขึ้นรถแท็กซี่ไปถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เขารู้สึกสังหรณ์ใจแบบแปลกๆอีกแล้วนี่สิ มีอะไรคะมาร์คถอนหายใจทำไม เปล่ามาจูบฉันเถอะนะเอวาน่า อะไรกันคะเขาตบฝ่ามือลงข้างลำตัวบนโซฟาตัวเก่าของมารดาหลับตาลงช้าๆรู้สึกถึงร่างนิ่มของภรรยาเดินลงมาทิ้งตัวลงข้างๆฉันยังไม่หายเครียดเลยเอวาน่า แต่แน่ใจนะคะว่าเป็นวิธีคลายเครียดที่ดีอ่ะ ที่จริงฉันต้องบำบัดบนเตียงนะเอวาน่าถ้าเธอต้องการอย่างนั้นก็ได้นะ ไม่ดีกว่าค่ะ งั้นก็จูบฉันซะดีๆทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเขาไม่วายหลับตาลงอีกครั้งปล่อยให้หญิงสาวหน้าแดงเรื่อขบปากตัวเองอยู่นานสองนานกว่าที่เขาจะได้สัมผัสกับกีบปากอิ่มนั้นหนักหน่วง เธอจูบเป็นแล้วนี่เอวาน่าต่อไปนี้เธอต้องจูบฉันแบบนี้เข้าใจไหม เขายิ้มขบขำกับดวงหน้าแดงก่ำของเธอเอวาน่ายังคงขี้อายเหมือนเดิมแม้ว่าเขาจะทำให้เธอเคยชินอยู่บ่อยๆแล้วก็ตามทีแต่เหมือนจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเขาตกอยู่ในความคิดทั้งที่กอดหญิงสาวไว้บังคับให้เธอซบแก้มลงกับไหล่หนา เหมือนคุณกังวลอะไรอยู่นะคะมาร์คเรื่องแม็กกี้หรือเปล่าคะเธอมาเอาอะไรคะ งานของโรแลนด์น่ะเธอไม่อยากรู้หรอกนะเอวาน่า ฉันก็ไม่ได้อยากรู้เห็นท่าทางคุณเครียดแบบนี้ฉันรู้สึกใจคอไม่ดีค่ะ กลัวฉันคลายเครียดกับร่างกายเธอหรือไงเอวาน่า หญิงสาวพยักหน้ารับอย่างง่ายดาย แล้วเธอมีความรู้สึกยังไงกับฉันล่ะ เขาเอียงคอถามหญิงสาวเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาระแวงในทันที ฉันหมายถึงเธอชอบให้ฉันร่วมรักกับเธอไหม เธอไม่ได้รักฉัน ที่จริงมันก็แค่ปฏิกิริยาทางร่างกายหรอกนะ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนถูกปลุกเร้าอย่างถูกวิธี ผู้หญิงทุกคนจะชอบทั้งนั้น มันสร้างความรู้สึกที่ผ่อนคลาย มันทำให้เซลล์สมองถูกกระตุ้น ทำให้ส่งสารซีโรโทนินเป็นสารสำคัญในการควบคุมอารมณ์ให้มีความสุข แต่ถ้าทำงานมากหนักไปแล้วก็จะเกิดสภาวะเศร้าหมองหรือหดหู่ได้ เธอมองหน้าเขาอย่างสงสัย แปลว่าคุณมีความต้องการที่จะคลายความเครียดด้วยการร่วมรัก แล้วเมื่อก่อนล่ะ คุณก็คงมีผู้หญิงไว้แทบทุกที่สินะคะ ก็ใช่นะ แต่ตอนนี้ฉันมีเธอแล้วนี่นาเอวาน่า เธอเป็นภรรยาของฉันเอวาน่า ฉันจะรักเธอ แม้ว่าจะไม่ใช่ตอนนี้ สีหน้าของหญิงสาวนั้นแปลเปลี่ยนสีไปในทันที นั้นทำให้เขาเพิ่งรู้สึกตัวว่าพูดผิดไป โอเคนะ เอวาน่า เธอต้องเข้าใจนะว่าเราเริ่มกันไม่สวยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราค่อยๆเรียนรู้กันไป ฉันไม่มีทางมีผู้หญิงคนอื่นอีกนอกจากเธอ ตกลงนะ ฉันไม่มีทางตามใจคุณในทุกครั้งที่คุณต้องการหรอกนะคะด็อกเตอร์ สีหน้ากับน้ำเสียงห้วนๆนั่นทำให้มาร์คต้องถอนหายใจอีกครั้ง นั่นผิดแล้วเอวาน่า ฉันไม่ได้อยากให้เธอตามใจฉันซะหน่อย เห็นชัดๆ เธอไม่ได้เก่งเรื่องบนเตียงในระดับที่ฉันต้องการสักนิด ฉันเป็นฝ่ายเอาใจเธอนะ ทำให้เธอทุกอย่างบนเตียงนั่น หญิงสาวผุดลุกทำท่าจะผละไปจากตรงนี้ มาร์คถอนหายใจเล็กน้อย คว้าร่างบางนั้นมาไว้ในวงแขน ปราบอาการงอนของเธอด้วยการจูบเบาๆที่ปากอิ่ม ฉันแค่พยายามอธิบาย ถึงการที่เรามีเซ็กที่ดีร่วมกันต่างหากล่ะ ฉันไม่มีทางเก่งเท่าผู้หญิงคนก่อนๆของคุณแน่ค่ะ ฉันสอนเธอได้เอวาน่า เมื่อกี้เธอจูบเก่งแล้วนะ แต่คุณไม่ได้รักฉัน ฉันจะรักเธอเอวาน่าในสักวันหนึ่งข้างหน้า ทำไงได้ล่ะ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ เอวาน่า ก่อนนี้ฉันเห็นเธอเป็นแค่น้อง จู่ๆเธอกลายเป็นเมียฉัน เธอต้องให้เวลาฉันบ้างสิ สักวันคุณต้องเบื่อฉันแน่ ฉันแน่ใจว่าฉันจะทำให้เธอไม่เบื่อฉันได้ แต่แก่เจ้าเล่ห์มาร์คนี่ปล่อยนะคะ คุณจะทำอะไรอีกล่ะ นี่มันเย็นแล้ว อีกเดี๋ยวคุณป้ากับเควินก็เลิกงานแล้ว เอวาน่าเอ็ดใส่เขาเมื่อชายหนุ่มสาวเท้ากลับห้องนอนอย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยให้เธอบ่นอีกครั้ง ฉันจะรักเธอเอวาน่า แต่ตอนนี้ฉันจะทำให้เธอรักฉันก่อนทูลหัว เขากระซิบบอกเสียงอ่อน กดร่างบางลงกับที่นอนนุ่ม บทจูบอย่างเรียกร้อง ทำให้เอวาน่านั้นชะงักจากการต่อต้าน เขาไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์แน่นอน เวลาสำหรับนักวิจัยค่าตัวแพงระดับโลกมันมีค่ามากแค่ไหน แม็กกี้เมแกนเลื่อนฝีเท้าไปยังบ้านหลังใหญ่ที่ปลูกอยู่ท่ามกลางแมกไม้หลากหลายชนิดหล่อนหยุดฝีเท้าชั่วขณะเมื่อแววเสียงสุนัขมากกว่า 5-6 ตัวไม่ก็อาจจะทั้งฝูงกำลังพุ่งตรงมาทางนี้ ท่ามกลางความมืดของเวลาที่เพิ่งย่างสู่วันใหม่ เสียเวลากับการติดตามสาวสวยนักวิจัยคนนี้มาหลายวันหล่อนทำงานในโรงพยาบาลและพักอยู่ในหอพักของแกลนตลอดสัปดาห์มานี้คมศักดิ์คนที่โรแลนด์ได้มานั้นทำงานได้ละเอียดละออมากพอดูเขาติดตามชีวิตสาวนักวิจัยราวกับรายการเรียลิตี้โชว์ทีเดียวตารางชีวิตของหล่อนแทบไม่มีอะไรน่าสนใจสักอย่างถ้าวันนี้หล่อนไม่กลับมาหาบิดาที่บ้านในแถบชานเมืองนี่พร้อมกับต้นพืชบางอย่างที่หล่อนแวะไปรับจากสถานีขนส่งแห่งหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับมาที่บ้าน คุณควรจะหลบพวกมันนะ เสียงชายหนุ่มคู่หูที่บังเอิญมาร่วมงานกันอย่างไม่คาดฝันทำให้แม็กกี้อดยิ้วหน้าไม่ได้เอ่ยออกไปเบาๆว่า เอาผ้าปิดจมูกคุณซะฉันมีวิธีที่ดีกว่านี้ หล่อนดึงหน้ากากมาปิดช่วงใบหน้าก่อนจะสาดผงบางอย่างใส่ฝูงเจ้าสุนัขนั่นมันช่างเป็นสายพันธุ์ขย้ำโดยแท้ปลายหางตาเห็นคมศักดิ์นั้นโหนกายไปอยู่บนกิ่งไม้พร้อมกับเอาผ้าปิดจมูกเขาไว้ ขณะที่แม็กกี้ก้าวเดินผ่านฝูงเขี้ยวคมๆพวกมันไปอย่างง่ายดายเมื่อพวกมันพากันล้มลงไปนอนทั้งที่ตั้งท่าจะพุ่งมาขย้ำเหยื่อผู้หลงข้ามถิ่นมาในเขตนี้ คุณทำได้ไงอะแม็กกี้ มันเป็นสารสกัดแบบพิเศษ ปลิวเข้าจมูกนิดหน่อยก็หลับยาวจนถึง3 วัน 3 คืนไม่เคยได้ยินไอ้พวกมิจฉาชีพที่เอามาใช้ป้ายคนแล้วรูดทรัพย์หรือไงมีนักวิจัยหัวใสชอบหาเงินง่ายๆแบบนี้ล่ะ นั่นผลงานคุณหรือไง แม็กกี้ปลายหางตามองคู่หูแวบหนึ่งหากแต่ไม่ตอบคำถามนี้ หาวิธีเข้าไปในแลบนั่นถ่ายภาพมาทุกมุมฉันต้องการทั้งหมดอะไรที่น่าสงสัยอะไรก็ตามมันควรจะเป็นแหล่งข้อมูล สำหรับเชื่อมโยงไปสู่การก่อการฆาตกรรม แต่แน่ใจนะว่าคุณคิดถูกที่บุกรุกมาแบบนี้ ขืนขอเข้ามาดูหล่อนคงเหลือแต่หลอดทดลองให้ฉันดูละมั้ง แต่คราวไหนว่าด็อกเตอร์แกลนเข้าไปดูโดยที่เธอเต็มใจอวดด้วยซ้ำอ่ะ อีกครั้งที่แม็กกี้ถอนหายใจ ทำตามที่สั่งเถอะคุณคมศักดิ์ไม่งั้นเราอาจจะออกจากที่นี่ตอนเช้าตรู่ก็ได้นะนี่จะ 2:00 อยู่ละ อย่าซักให้มันมากนักนะฉันขี้รำคาญนะขอบอก อีกฝ่ายรับคำในลำคออย่างว่าง่ายมันทำให้แม็กกี้ก้าวยาวๆไปที่บ้านหลังนี้อย่างรวดเร็ว มีแค่ศาสตราจารย์มานพที่พักอยู่ห้องริมระเบียงแม่บ้านวัยดึกนอนอยู่เรือนไม้หลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งติดกับบริเวณสวนที่ทำไว้สำหรับห้องครัวแต่เจนนิตานี่สิหล่อนพักห้องไหนกันแน่แม็กกี้ไม่แน่ใจนักแต่เหมือนคมศักดิ์ไม่ต้องคิดนานเขามุ่งตรงไปบันไดเล็กๆอีกฝั่งหนึ่งด้านข้างนั้นเป็นทางสู่ชั้นใต้ดินแน่ แม็กกี้เลื่อนแว่นตาสำหรับมองกลางคืนมาสวมใส่พลางปรับสภาพเข้ากับบรรยากาศที่มืดสลัวนี่มีแค่หลอดไฟยาวดวงเดียวตรงระเบียงนั่นทำให้หล่อนกวาดสายตามองหาห้องเจนิตาห้องนอนมากกว่า5ห้อง แม็กกี้ต้องคิดอยู่นานทีเดียวกว่าจะแน่ใจว่าห้องไหนควรจะเป็นของห้องนักวิจัยสาวสวยอย่างเจนิตา โป๊ะเชะหล่อนอุทานในใจก่อนจะเลื่อนฝีเท้าอันแผ่วเบาจรดไปยังห้องหนึ่งมีบางอย่างบอกว่าใช่แน่ กลิ่นหอมอ่อนๆจากสมุนไพรบางตัวกรุ่นมาจากห้องนี้หยิบบางอย่างมาเสียบเข้ากับที่ล็อกนั้นแต่อึดใจก็ผลักประตูเข้าไปง่ายดายหญิงสาวเลื่อนกายเข้าไปในห้องนอนของนักวิจัยสาวอย่างช้าๆกวาดสายตาไปทั่วห้องนอนใหญ่เป็นห้องนอนสำหรับสาวโสดทั่วไปต่างกันก็มีแค่ภาพชายหนุ่มคนหนึ่งตั้งอยู่บนหัวเตียงนอนนั่นมันช่างคุ้นตาของแม็กกี้จริงๆนั่นเป็นภาพของมาร์คแกลนนั่นเองอิริยาบถนั่นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นภาพที่เขาอยู่ใน location ที่หัวหินนั่นกับภรรยา แต่ภาพนั้นกลับไม่มีเอวาน่าแสดงให้เห็นถึงฝีมือคนแอบถ่ายว่าขั้นเทพแค่ไหนดูท่าว่าสัญชาตญาณของมาร์คจะทำงานได้ดีแม็กกี้คิดในใจกวาดสายตามองหาเจ้าของห้องทว่ามันกลับว่างเปล่าดูเหมือนว่าเตียงนอนยังไม่มีการใช้งานด้วยซ้ำ เวรละแม็กกี้อุทานในใจเมื่อเพิ่งนึกมาได้ว่านักวิจัยสาวอย่างเจนิตาจะอยู่ที่ไหนได้ในเวลาแบบนี้หล่อนต้องอยู่ในใต้ห้องใต้ดินนั่นแน่และคมศักดิ์กำลังไปที่นั่นหญิงสาวสบถในลำคอก่อนจะหันตัวไปที่ประตูเพื่อเปิดออกไปจากห้องนี้แต่มันกลับปิดสนิท ดีจริงๆมันเป็นประตูแบบพิเศษ ปิดล็อกจากด้านนอกให้ตายสิ นางนี่มันเป็นนักวิจัยจริงๆหรือเปล่าแม็กกี้อดจะสงสัยไม่ได้หล่อนหันตัวไปที่หน้าต่างก่อนจะชะงักกึกอีกครั้ง หล่อนคงต้องกลับไปซัดหมัดใส่คมศักดิ์สักหมัดสองหมัดถ้ามันรอดไปได้แล้วก็ ห้องนี้ปราศจากหน้าต่าง ไม่มีทางออกจากตรงประตูนั่น นางสารเลวเอ้ยแม็กกี้พบว่าตัวเองกำลังติดกับดักของแม่นักวิจัยสาวอย่างเจนิตาเขาเต็มๆเดินวนไปมาที่หน้าเตียงใหญ่อยู่เกือบ3 นาทีแม็กกี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะหาวิธีไหนออกจากห้องนี้หล่อนทำได้แค่ส่งสัญญาณไปที่เครื่องสื่อสารขนาดเล็ก ออกมาก่อนคมศักดิ์เป้าหมายอยู่ในห้องใต้ดินให้ตายสิ หล่อนสบถเสียงขุ่นเมื่อพบว่าการสื่อสารถูกตัดขาดไปอย่างทันทีทันใดหญิงสาวมือสังหารของแกลนเลื่อนสายตาจากประตูกวาดมองรอบห้องนี้อีกครั้งอย่างละเอียดแน่ใจว่าตอนนี้คมศักดิ์อาจตกอยู่ในห้วงวิกฤตแต่แม็กกี้ยังติดอยู่ในนี้หล่อนนิ้วหน้า ก้มมองสภาพแสงบางอย่างจากพื้นตรงหน้าเตียง รอยยิ้มอันอำมหิตบังเกิดขึ้นทันทีแม็กกี้เลื่อนปลายเท้าออกมาจากเตียงจนสุดขยับกลไกบางอย่างที่เสาไม้นั่นแน่ใจว่ามันใช้ได้ผลพื้นไม้ค่อยๆเลื่อนออกห่างจากกันแทบปราศจากเสียงรบกวนด้วยซ้ำ มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับไปทางห้องใต้ดินโดยไม่ต้องออกจากห้องนี้ หรือไม่ก็กลับขึ้นมานอนในห้องนี้โดยไม่ต้องออกทางหน้าบันไดจากข้างบ้านนั่น หล่อนช่างฉลาดล้ำลึกเสียจริงๆแม็กกี้เมแกนเลื่อนปลายเท้าไปยังด้านล่างอย่างระมัดระวังมือสังหารสาวของแกลนค่อนข้างแน่ใจว่าแม่สาวนักวิจัยรายนี้แตกต่างจากคนอื่นๆมากทีเดียวหล่อนซับซ้อนและลึกล้ำน่ากลัวกับความคิดที่ไม่มีใครคาดถึงนั้น พ้นจากบันไดมาได้ก็เห็นกล่องกระดาษนับสิบกล่องตั้งเรียงกันอยู่ในนั้นแม็กกี้ผ่อนลมหายใจที่ผิดปกติของตัวเองนั่นซะนี่ไม่ใช่งานแรกของหล่อนซะหน่อยเพียงแต่คราวนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสารพิษให้มากที่สุดดูเหมือนหล่อนจะตกมาอยู่ในหลุมสารพิษของแท้ซะด้วยสิ มันจะทำให้แกเป็นหนูทดลองของฉัน เสียงพึมพำนั่นก็ใสราวกับระฆังแก้วแม็กกี้เลื่อนสายตาไปยังช่องทางเล็กๆที่มีกล่องลังกระดาษนั่นกั้นอยู่เห็นคมศักดิ์กำลังนอนทอดตัวยาวกับโต๊ะกลางห้องท่าทางหมดสติไปแล้วใหญ่นักวิจัยสาวกำลังสนใจกับหลอดและเข็มฉีดยาในมือ จากแสงไฟที่สว่างจ้าในห้องนี้ทำให้แม็กกี้อุทานในใจลั่นเจนิตาเป็นนักวิจัยพืชระดับเจ้าแม่ของแท้มีพืชหลากหลายชนิดเรียงรายอยู่ในห้องนี้มันมากมายยิ่งกว่าสมัยที่แม็กกี้เคยเรียนและศึกษาจากห้องวิจัยขององค์กรระดับโลกนั่นซะอีก แกไม่มีอะไรติดตัวสักอย่างเลยนะฉันน่าจะรู้ว่าใครส่งแกมาหาที่ตายแบบนี้ฮะ แต่ก็นั่นล่ะแกคงไม่รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้างถ้าแกรู้แกคงไม่มาที่นี่ หล่อนยังคงพล่ามอยู่ระหว่างที่กำลังผสมบางอย่างในหลอดทดลองนั้น แม็กกี้เคลื่อนตัวไปไกลสังเกตเห็นว่าคมศักดิ์ กำลังฟื้นคืนสติมาได้บ้างแล้วแม็กกี้เห็นเขาส่ายหน้าไปมาท่าทีนั้นทำให้แม็กกี้รู้ว่าอีกฝ่ายโดนยาบางอย่างไม่แน่ว่าคงทำให้เขาชาไปทั้งร่างทีเดียว มันไม่มีทางเลือกเหลืออยู่นักแม็กกี้ดึงอาวุธซัดที่ติดกายมานั่น สะบัดใส่หญิงสาวนักวิจัยในเสี้ยววินาทีได้ยินเสียงกรีดร้องลั่นในห้องนี้ด้วยเสียงที่โหยหวนมันแสดงอาการเจ็บปวดสาหัส หลอดทดลองกับเข็มฉีดยาที่กำลังเตรียมอยู่นั้นหลุดมือในทันที ฉวยเวลาที่เหลือนั่นซัดอาวุธใส่กับหลอดไฟกลางห้องอีกครั้งทำให้ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดหากแต่แม็กกี้ไม่ต้องใช้ไฟฉายหล่อนสาวเท้ามาที่ร่างของชายชาวไทยที่นอนทอดตัวยาวอยู่นั่นยกร่างหนาพาดบ่าก่อนจะเคลื่อนตัวออกจากห้องนี้อย่างรวดเร็วปล่อยทิ้งไว้แค่เสียงกรีดร้องโหยหวนของนักวิจัยสาวเจนิตา กับห้องทดลองที่มืดมิดของหล่อนนั่นตามลำพัง กลับมาที่รถได้อย่างทุลักทุเลเพราะคู่หูนั้นร่างกายอ่อนปวกเปียกไปหมดแม็กกี้ยกมือปาดเหงื่อออกจากข้างแก้มตัวเองก่อนจะสตาร์ทรถยนต์ที่จอดแช่ไว้ตั้งแต่เย็นนี้บริเวณข้างป่ารกร้างนั่น ฉันต้องรู้ก่อนว่านายโดนสารอะไรเข้าไปจะซี้ซั้วใช้ยาไม่ได้ หล่อนเอ่ยออกมาเบาๆกับคนที่ปลือตามองจากเบาะหลังนั่นปลายสายจากการสนทนานั้นทำให้แม็กกี้ยิ้มมุมปากออกมานิดหนึ่งเหยียบคันเร่งลงไปอีก เวลากลางดึกเลยทำให้รถที่ขับนั้นมาถึงที่หมายเร็วกว่าที่คิดหลายเท่า ร่างหนาของคู่หูชาวไทยถูกยกลงจากเตียงเข็นเข้าห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา แม็กกี้ทิ้งกายลงกับเก้าอี้ยาวหน้าห้องก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ คืนนี้ช่างยาวนานกว่าทุกคืนหล่อนอดคิดไม่ได้ โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ